สวัสดีครับ ผมกอล์ฟสุรินะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสีอินเทอร์เฟซหรือว่าเปลี่ยนสีของหน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สีหน้าตาของตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือทั้งหมดที่เราเห็นตรงหน้าจอนี้นะครับ การเปลี่ยนสีของอินเทอร์เฟซเนี่ยเราสามารถที่จะไปตรงด้านบนของหน้าจอนะครับ ที่เขียนว่า Preference นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกมันก็จะมีหน้าต่าง Preference นะครับออกมา แล้วก็เลือกที่ซ้ายมือนะครับ User Interface แล้วก็เราจะมาดูที่ Brightness นะครับ ตรง Brightness เนี่ยเราสามารถกดเปลี่ยนสีได้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เขียนว่า Canvas Color ค่าตั้งต้นเนี่ยมันจะเป็น Match User Interface Brightness นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีตามสีของ Brightness ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยากให้มันเปลี่ยนสีตามสีของ Brightness เนี่ยเราก็เลือกเป็น White มันก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบสีขาวเนี่ยก็เลือกเป็นอันแรกที่เป็นค่าตั้งต้นนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าที่หน้าต่างของ Preference เนี่ยจะมีคำสั่งอีก สาม อันนะครับที่ให้ติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสีของ interface นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงนะครับ ข้ามไปเลย ผมก็จะขอจบด้วยการปรับในส่วนของ Canvas ให้เป็น Transparent นะครับ หรือว่าเป็นแบบโปร่งแสงครับ ก็คือกด Shift Control แล้วก็ D นะครับ พร้อมๆกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็กด Shift Control แล้วก็ D อีกรอบหนึ่ง เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ